ท่านจะให้ข้อมูลและให้ความรู้เดี๋ยวท่านจะให้รายละเอียด วันนี้มีเซอร์ไพรส์จากท่านผู้นำอาจารย์โค้ชนะคะ ที่จะว่า มาให้กับพวกเรา เดี๋ยวจะให้ ท่าน ECV นะคะเป็นผู้บอกกันละกันณโอกาสนี้ขอเชิญท่าน GCV เจนจีลาวงโสภาค่ะ ขอปรบมือเรียนเชิญค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ ขอโทษ ข้ามกระเป๋าคุณนักเกียรติ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านประธานภาคนะคะจังหวัดของเรานะคะแล้วก็ท่านประธาน จังหวัดนะคะคุณ นะคะก็คุณ หมอประทิต ก็กราบสวัสดี พี่น้องมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีชาวไทยนะคะภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคอาจจะเป็นภาคอื่นด้วยเนาะ ก็ดิฉันก็แนะนำตัวนะคะชื่อคุณเจนจา
ไม่ดีเลยครับ
ก็
ไม่ดีเลยครับ
อยู่ไทยมาก็ประมาณ2 ปีแล้ว เต็มปากก่อน ได้ยินกันไหมคะได้ยินไหม
ไม่ดีเท่าไหร่
ได้ยินชัดไหม ได้เนาะ โอเคโอเคก็ไม่ค่อยชินกับไมค์เนาะส่วนมากจะเป็นทำงานออนไลน์มากกว่า ออนไลน์ก็คือหมายความว่าเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กชาวไลน์ชาวอะไรก็ตามก็จะโทรมาดิฉันก็จะใช้วิธีแชร์หน้าจอให้แชร์หน้าจอแล้วก็จะสอนเอานะคะมีปัญหาหลายท่านคือดิฉันก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีด้วยเนาะ สอบผู้ตรวจสอบบัญชีด้วยก็จะเจอปัญหาหลายอย่างหลายอย่างมากมายที่แต่ละคนเจอแต่ว่าเราก็สามารถแก้ผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเอาความรู้ที่ดิฉันได้ศึกษาด้วยตัวเองและศึกษาใน YouTube ศึกษาในโค้ชครูต่างๆนะคะเอามาแบ่งปันพี่น้องนะคะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับ ที่เรา KYC ไม่ผ่านมันคืออะไร นะคะมันคืออะไรต้นตอมันคืออะไรนะคะอันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ KYC ผ่านนะคะก็ก่อนอื่นที่จะฟังก็ขอให้ทุกท่านนะคะวันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะก็ จะให้ทุกท่านนะคะ เขียนชื่อผู้ใช้นะคะทุกคนจะทราบไหมคะว่าชื่อผู้ใช้คือยังไงใครทราบบ้างยกมือขึ้น <laughs> ชื่อผู้ใช้คืออะไรคะ คำว่าชื่อผู้ใช้คืออะไรคะ มีใครตอบได้ไหมคะ เอาไปใช้ทำอะไรคะชื่อผู้ใช้ตรงนี้ ยกมือขึ้นแนะนำหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
แนะนำเพื่อนครับ
เอาไว้แนะนำเพื่อนโอเค ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะนะคะ ก็คือชื่อผู้ใช้เอาไว้แนะนำเพื่อนนะคะ เวลาเราแนะนำเพื่อนเราจะได้1เหรียญเพื่อนจะได้อีก1เหรียญในเมื่อเพื่อน KYC ผ่านนะคะเราแนะนำเราได้1เหรียญเขาก็ได้1เหรียญถูกนะทุกคนไม่ใช่ว่าโหลดแอปมาไปเปิดไม่ใช่นะ เราต้องเข้าไปในแอปของเราไปตรงขีด3ขีดซ้ายมือ แล้วกดเข้าไปตรงคำว่า Pi Browser มันจะอยู่ประมาณบรรทัดที่3นะคะให้ไปกดตรงนั้นพอกดตรงนั้นปุ๊บมันจะพาเราไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วแต่เวอร์ชันของโทรศัพท์ พอไปเสร็จใช่ไหมคะมันก็จะดาวน์โหลดจนเสร็จแล้วมันก็จะกดติดตั้งเรากดติดตั้งเสร็จนะคะกดติดตั้งเสร็จ ทีนี้เขาก็จะถามเราว่าเราจะเปิดกระเป๋าใหม่หรือเปล่า เราก็กดคำว่า